สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระชัยหลังช้างขนาดห้อยคอนะครับของหลวงปู่ยูรนะครับ วัดหนองป่าหมากนะครับ หลวงปู่ยูรวัดหนองป่าหมากท่านก็เป็นศิษย์นะครับของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินกับหลวงปู่ชานะครับ ท่านมีเวทมนต์ท่านมีพุทธเวทในเรื่องของ การเรียกทรัพย์มากนะครับ เปิดจองอันนี้สวยนะครับสูง 3.5 3.1 เซนนะฮะกว้าง 2.0 นะครับก็จะเป็นกิ่งนะครับ เป็นรูปพุทธเจ้าปางสะดุ้งมารนะครับแล้วก็ถือตาลปัตรนะครับสวยสดงดงามนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตนะนี่เป็นราคานะครับ ราคาในแต่ละเนื้อนะครับซึ่งมี นะครับราคาเข้าบูชาแตกต่างกัน นะครับแล้วแต่ นะครับ ท่านลูกค้าจะชอบแบบไหน นะครับบอล 3K ก็699บอลชุบ แบล็กโรเดียม3ชุดทองก็699บอลชุบทอง599บอลชุบเงินสตินยาจีวร549นะครับ บอลชุดเงิน ลมซาติน499บอลลมซาติน499นะครับ รายการนี้ก็จะมีกรอบมาให้ด้วยนะครับก็ต้องดูนะครับกรอบแบบไหนนะครับราคาก็ตั้งแต่259 700อะไรต่างๆว่ากันไปนะครับลูกค้าก็ดูนะครับนี่เขามีแบบเลี่ยมกรอบมาเสร็จก็ได้นะ ครับสวยนะครับสวยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่1บอลชุบทอง 3K นะครับจำนวนสร้างเพียง299องค์นะครับ ถ้าพร้อมเลี่ยม ก็จาก699ก็เป็น 1,749 นะครับบวกค่าส่งอีกเมตร50 บาทนะครับรายการนี้ก็เป็น บอลชุบแบล็กโรเดียมฐานชุบทองนะครับ องค์เดียวอย่างเดียวก็699ใส่กรอบเข้าไปก็ 1,749 นะครับพร้อมค่าส่ง EMS ในประเทศไทยนะครับ50 บาท ต่างประเทศไม่ขายนะไม่ได้ให้บริการนะครับเพราะว่า มันต้องมีเปิดซีลแล้วต้องรับประกันพระนะครับตรวจสภาพพระอะไรต่างๆอีกนะครับถ้าเป็นบอลชุบทองนะครับองค์ละ599นะครับถ้าเลี่ยมไปก็1649นะครับราคาพร้อมส่ง EMS ในประเทศไทยนะครับอย่างที่บอกนะครับต้องขออนุญาตไม่ นะครับ ไม่จัดส่งต่างประเทศเพราะว่า นะครับจะต้องผ่านพิธีการทางศุลกากรนะครับ ถ้าเป็นบอล ชุบเงินลมซาตินยาจีวรก็549นะครับ แล้วก็ใส่กรอบเข้าไปด้วยก็ 1,499 นะครับจำนวนสร้างเพียง799องค์นะครับอย่างที่บอกนะครับ สวยสดงดงามจริงๆนะครับ แล้วก็รายการนี้ออกประมาณเดือนเมษายนนะครับผมแต่ต้องจองก่อนน่าจะหมดไวนะฮะรายการที่5ครับบอลชุบเงินซาติน นะครับจำนวนสร้างก็คือ999องค์นะครับไม่มีกรอบก็499นะครับถ้าใส่กรอบเข้าไปก็ 1,499 นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ องค์ถัดมาก็รายการที่6นะครับ รายการที่6นี้เป็นบอลลมสตินนะครับ บรรจุกิ่งทุกองค์นะฮะสร้างเพียง999องค์นะฮะสั่งจอง499นะครับ1แล้วก็ถ้าใส่กรอบก็ 1,499 บวกค่าส่ง ems บ้านละ50 บาทนะครับจะสั่งกี่องค์ผมก็คิด50 บาทนะครับผม จากประสบการณ์ร้านที่ผ่านมานะครับพระของหลวงปู่อยู่วัดหนองป่าหมากเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพอหลังพระจองออกมาเนี่ยราคาดีขึ้นมาเยอะนะครับหรือว่าเป็นตะกรุดก็ตามนะครับ ฉะนั้นอยากให้ลูกค้าได้จองนะครับอย่างที่บอกผมคัดเพียงบางรายการนะครับที่หัวศูนย์เปิดจองท่านเองมา present ให้ลูกค้าฟังนะครับมาเสนอให้ลูกค้าจองนะครับ อย่างที่บอกนะครับน่าจองมากนะครับรายการนี้นะครับเพราะว่าขึ้นแน่นอนนะครับราคาขึ้นแน่นอนแล้วก็สวยสดงดงามเอาไปเลี่ยมห้อยสวยเลยนะฮะ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ